คำที่มีความหมายโดยตรงและโดยนัย สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้พี่มีความรู้เรื่องคำที่มีความหมายโดยตรงและโดยนัยมาสอนน้องๆด้วยนะครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ น้องๆครับคำไทยเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ติดต่อสื่อสารกัน คำมีความหมายได้หลายอย่าง อาจเปลี่ยนแปลงได้ตามการนำไปใช้ในการสื่อสารกัน เมื่อเรียงเข้าประโยคจะมีความหมายเจตนาของผู้ส่งสาร เมื่อน้องๆรู้แล้วว่าคำมีสิ่งสำคัญอย่างไร ต่อไปเรามาดูคำที่มีความหมายโดยตรงบ้างดีกว่าครับ คำที่มีความหมายโดยตรงเป็นคำที่มีความหมายที่แปลตามรูปศัพท์หรือความหมายที่ระบุไว้ตามพจนานุกรม ตัวอย่างเช่นคำว่า ตัด หมายถึงทำให้ขาดด้วยของมีคมโดยไม่ใช้ภาชนะรอง นอน หมายถึง เอนตัวลงกับพื้นหรือที่ใดๆ เดิน หมายถึง ยกเท้าก้าวไป น้ำ หมายถึง ของเหลวที่ใช้อาบกินและซักฟอก คือ น้ำฝน น้ำท่า เรือ หมายถึง ยานพาหนะที่ใช้สัญจรไปมาในน้ำ น้องๆครับ เมื่อน้องๆรู้แล้วว่าคำที่มีความหมายโดยตรงคืออะไร ต่อไปเรามาดูข้อสังเกตคำที่มีความหมายโดยตรงกันบ้างดีกว่าครับ ข้อสังเกตคำที่มีความหมายโดยตรงมีดังนี้คือคำบางคำที่มีความหมายเหมือนกัน เช่นคำว่าดอกบัว คำที่มีความหมายเหมือนกัน เช่น โกมุต โกมล ปทุม อุบล คำว่าภูเขา คำที่มีความหมายเหมือนกัน เช่น คีรี สไล บรรพต ภูผา สิงขร คำว่ายักษ์ คำที่มีความหมายเหมือนกัน เช่น อสูร รากสด แทศ ทานพ มาร คำว่าเมือง คำที่มีความหมายเหมือนกัน เช่น บุรี ธานี นคร ปุระ กรุง คำว่าเพชร คำที่มีความหมายเหมือนกัน เช่น มณิ มณี พัชระ พัชระ วิเชียร วชิระ วชิระ วัชระ เห็นไหมครับน้องๆว่าคำที่มีความหมายเหมือนกันนั้นมีอยู่มากมายเลยทีเดียว เอาเลยครับ ต่อไปเรามาดูคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันบ้างดีกว่าครับ คำที่มีความหมายใกล้เคียงกันอาจทำให้ผู้ส่งสารใช้ผิดพลาดได้ จึงต้องระมัดระวังในการเลือกใช้คำให้เหมาะสมถูกต้อง คำที่มีความหมายใกล้เคียงกัน เช่นคำว่า กีดกันและกีดขวาง คำว่ากีดกันหมายถึงกันท่า กันไม่ให้เป็นไปได้ และคำว่ากีดขวางหมายถึงทำให้เกะกะ เครื่องกั้นถนน หรือทางเดิน เครื่องกีดขวาง แจ้งและประกาศ แจ้งหมายถึง บอก รู้ กระจ่าง สว่าง ชัด ประกาศ หมายถึง แจ้งให้ทราบทั่วไป ป่าวร้อง โปรด และกรุณา โปรด หมายถึง บอกกล่าว ขอร้อง หรือวิงวอน อันเป็นประโยชน์หรือเกิดผลดีแก่ผู้ฟัง กรุณา หมายถึง บอกกล่าว ขอร้อง หรือวิงวอน อันเป็นประโยชน์หรือเกิดผลดีต่อผู้พูด เกี่ยวดอง และเกี่ยวข้อง เกี่ยวดองหมายถึงเกี่ยวข้องกันทางเขยหรือสะใภ้ เกี่ยวข้องหมายถึงติดต่อกันมีส่วนร่วมอยู่ด้วยกัน ยืดยาวและยืดเยื้อ ยืดยาวหมายถึง ยาวมาก เช่น พูดเสียยืดยาว พรรณนาสรรพคุณเสียยืดยาว ยืดเยื้อ หมายถึง นานเกินควร ไม่ใคร่จะจบสิ้น ชักช้านานเวลา และข้อสังเกตคำที่มีความหมายโดยตรงสุดท้ายคือคำที่มีความหมายตรงข้ามกันครับ คำที่มีความหมายตรงกันข้ามจะช่วยเน้นให้เห็นความขัดแย้งชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น คำว่าโง่ คำตรงข้ามของคำว่าโง่คือ ฉลาด ต่อไปคือคำว่าอ้วน คำตรงข้ามของคำว่าอ้วนคือ ผอม ต่อไปคือคำว่าแพ้ คำตรงข้ามของคำว่าแพ้คือ ชนะ ต่อไปคือคำว่าขาว คำตรงข้ามของคำว่าขาวคือ ดำ และสุดท้ายคือคำว่าร้อน คำตรงข้ามของคำว่าร้อนคือ หนาว เอาเลยครับน้องๆ เมื่อสักครู่นี้เราได้เรียนรู้เรื่องคำที่มีความหมายโดยตรงกันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูคำที่มีความหมายโดยนัยกันบ้างดีกว่าครับ ความหมายโดยนัยคือ ความหมายไม่ตรงตามรูปคำ แต่มักใช้เป็นคำเปรียบเทียบหรือเป็นสำนวน ต่อไปเราดูตัวอย่างคำที่มีความหมายโดยนัยจากประโยคต่อไปนี้ เขาฉีกหน้าเพื่อนในที่ประชุม คำว่าฉีกในที่นี้หมายความว่าทำให้ได้รับความอับอาย เป็นการเปรียบเทียบกับลักษณะอาการการขาดแยกออกจากกัน ต่อไปคือยาย่ากำลังเป็นดาวเด่นของวงการ คำว่าดาวในที่นี้มีความหมายว่าบุคคลที่เด่นในทางใดทางหนึ่ง เป็นการเปรียบเทียบกับสิ่งที่เห็นเป็นดวงมีแสงระยิบระยับในท้องฟ้าเวลามืด ต่อไปคือลูกคือดวงใจของพ่อแม่ คำว่าดวงใจในที่นี้หมายความว่าสิ่งสำคัญที่สุด เป็นการเปรียบเทียบกับใจซึ่งเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกาย ต่อไปคือเธอสวยดุจเทพธิดา คำว่าเทพธิดาในที่นี้หมายความว่าความดีความสวยที่สุด เป็นการเปรียบเทียบกับความงามของเทพธิดา ซึ่งมีความสวยงามที่สุดบนสวรรค์ และสุดท้ายคือ คุณนายคนนี้เค็มมาก คำว่าเค็มในที่นี้หมายความว่าไม่ยอมเสียเปรียบใคร เป็นการเปรียบเทียบกับรสชาติของเกลือ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ได้เห็นถึงความหลากหลายของภาษาไทยกันแล้ว น้องๆครับ สำหรับวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องคำที่มีความหมายโดยตรงและโดยนัยกันแล้ว น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ